สวัสดีครับชาวราศีมิถุนนะครับต้อนรับสู่ไพ่ยิบซี by หมอเจนะครับผมดวงชาวราศีมิถุนนะครับในปี 2565 เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับไปดูกันเลยครับแต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์กด Subscribe สักนิดหนึ่งนะครับสำหรับไพ่ยิบซี by หมอเจนะครับผมแล้วก็ Facebook Fanpage The Lottery Band นะครับผมชาวราศีมิถุนเป็นยังไงบ้างในเดือน ในปี 2565 ไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับชาวราศีเมถุนนะครับ 6 ดวงของท่านใน 2565 เนี่ยออกมาแล้วนะครับใบแรกเป็น 3 เหรียญนะครับ ชาวราศีเมถุนเนี่ยช่วงนี้ทำอะไรก็ดูเหมือนจะคล่องตัวมากขึ้นนะครับคล่องตัวยิ่งขึ้นนะครับผม3เหรียญมีการค้นคว้าศึกษานะครับความรู้ความสามารถแล้วก็ถ้าท่านใดทำการค้าขายขายของหรือเป็นเซลล์เป็นอะไรเงี้ยค่อนข้างจะคล่องมือมากขึ้นมีลูกค้าเก่าๆแวะเวียนมาใช้บริการมากขึ้นนะครับชาวราศีเมถุนเนี่ยดูแล้วมีเงินเข้ามาดีมากนะครับแล้วก็สำหรับ ต้องบอกเลยเป็นปีอีกปีหนึ่งที่ท่านค่อนข้างจะหมกตัวศึกษานะครับค่อนข้างจะค้นคว้าทดลองวิจัยอะไรหลายๆอย่างด้วยนะครับทำให้ท่านเนี่ยเกิดความรู้ใหม่ๆเกิดองค์ความรู้ใหม่หรือบางท่านอยากจะลงเรียนอะไรสั้นๆเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับสำหรับชาวราศีมิถุนนะครับเพราะว่าจะได้ความรู้ความ นำไปต่อยอดในสินค้าของท่านในบริการของท่านได้นะครับผมแล้วเกิดความสำเร็จนะครับผม <coughs> ต่อไปในความคิดของท่านนะครับ อยากมีความอุดมสมบูรณ์ครับอยากเขาเรียกว่าอยากจะตบแต่งงานหรือบางคนอยากคิดอยากจะแต่งงานนะครับเพราะรอมานานแล้วหรือบางคนว่าเฮ้ยฉันพร้อมนะทำไมฉันไม่ได้ตำแหน่งนี้หรือธุรกิจของฉันก็ดีนะทำไมฉันยังไม่ขึ้นเป็นควีนเป็นคิงอะไรเงี้ย ท่านก็อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงในการสร้างตัวตนอีกสักนิดนึงครับกว่าจะประสบความสำเร็จได้นะครับชาวราศี มิถุนนะครับผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยนะครับผมไม่ได้ง่ายๆนะครับกรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จ ในวันเดียวแต่ท่านเนี่ยพอมีความคิดเนี่ยมันใกล้จะถึงฝั่งแล้วครับเพราะฉะนั้นสู้ๆนะครับผม เห็นไหมแต่ว่าเรื่องการเงินของชาวราศีมิถุนในปี 2565 เนี่ยดีมากนะครับมีเงินเข้ามาตลอดมีเงินเข้ามาให้ใช้ไม่ขาดมือนะครับแล้วก็มีเงินเรียกว่าแทบจะ ไม่ขาดสภาพคล่องเลยนะครับมีเงินซื้อ สิ่งของที่ท่านต้องการได้อย่างดีนะครับมีเงินจะซื้อนู่นซื้อนี่ได้สม่ำเสมอนะครับแล้วก็มาไม่ได้ติดขัดเรื่องการเงินด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเขาเรียกว่าเป็นใบที่ดีมากนะครับ9เหรียญนะครับมีเงินจากงานที่ท่านทำธุรกิจที่ท่านทำงานว่าจะเป็นงานประจำหรืองานส่วนตัว นะครับก็ค่อนข้างจะตอบแทนผลการเงินได้อย่างดีนะครับบางคนทำอะไรที่เกี่ยวกับของสวยๆงามๆเนี่ยค่อนข้างจะ work เลยนะครับผม ไพ่ใบนี้ก็ยังย้ำอีกหนึ่งว่าใครจะลงทุนขายของออนไลน์หรือออฟไลน์ก็แล้วแต่เนี่ย ท่านจะได้รับการตอบรับจากลูกค้าที่ดีมีสภาพสังคมที่ดีหรือมี connection ดีๆนะครับเกิดขึ้นเยอะนะครับจากท่านชาวราศีมิถุนนะครับก็จะมีเพื่อนมากหน้าหลายตามีสังคมใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ The Strength นะครับท่านก็จะได้พบกับสังคมแม่ค้าด้วยกันหรือสังคมที่เป็นผู้หญิงเก่งหรือเป็นลักษณะของผู้หญิงเก่งผู้หญิงที่ดีนะครับค่อนข้างจะทำงานเก่งนะครับและท่านจะได้ความรู้มากมายด้วยนะครับผม แล้วจะได้แบ่งปันความรู้ได้แชร์ประสบการณ์ได้แชร์ไอเดียซึ่งนำมาซึ่ง การต่อยอดสู่สิ่งใหม่ๆนะครับแล้วก็ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นใหม่ๆด้วยครับผม ต่อไปในเรื่องของที่บ้านนะครับก็จะมีเกณฑ์มีโชคมีลาภนะครับฟลุกๆจากบ้านที่ท่านอยู่จากสถานที่ที่ท่านอาศัยนะครับหรือบางคนเนี่ยมีเกณฑ์ถูกลอตเตอรี่หรือถูกสลากกินแบ่งในปีนี้จากเลขบ้านของท่านโดยส่วนใหญ่นะครับต้องย้ำว่าโดยส่วนใหญ่นะครับก็จะได้เจอกับลักษณะนี้หรือมีเกณฑ์ว่าใครทำอะไรอยู่กับที่บ้านเนี่ยธุรกิจอยู่กับที่บ้านเนี่ยค่อนข้างจะได้โชคได้ลาภเป็นโชคเป็นลาภที่ดีของท่านชาวราศีมิถุนนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้เลยว่า ปีนี้เป็นปีของเรื่องเงินของท่านจริงๆครับผม ต่อไปนะครับในเรื่องของปุตตะการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ยผมมองว่าคนโสดเนี่ยอาจจะได้เจอกับคู่แท้หรือจะได้พบกับโซเมทที่คุณหามานานนะครับคนที่คุณค้นหามาทั้งชีวิตหรือมีเกณฑ์ว่าบังเอิญเจอกันนะครับคู่ของท่านอาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่านะครับอาจจะเป็นเด็กนะครับหรืออายุอาจจะห่างกันไม่เท่าไหร่แต่คุยกันแล้วรู้สึกถูกคอถูกชะตาและถูกใจมานานนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ท่านพึงต้องเจอพึงต้องได้เจอนะครับหรือบางท่านเนี่ยใครที่มีลูกนะชาวราศีมิถุนอาจจะได้ ลูกของท่านอาจจะมีแฟนและอาจจะได้คุยกันไปถึงขั้นตบแต่งงานกันเลยทีเดียวนะครับผม ต่อไปไพ่ The Tower นะครับขึ้นบอกว่าต้องระวังปัญหาที่มาอย่างเฉียบพลันต้องตั้งรับเสมอเพราะฉะนั้นทำอะไรอย่าขาดสติแน่นอนถ้าท่านขาดสติจะเป็น The Tower มันจะพังทลายมาได้นะครับความที่ท่านขาดสติหรืออารมณ์โมโหอารมณ์โกรธนะครับแล้วต้องระวังเรื่องการซุ่มซ่ามด้วยการหกการล้มนะครับการชนนู่นนิดชนนี่หน่อยเนี่ยปีหน้าเนี่ยอาจจะต้องเจอบ่อยหน่อยนะอาจเจ็บตัวบ่อยๆนะครับผมต่อไปในเรื่องของคู่นะครับคนโสดนอกจากคู่ที่เป็นเด็กแล้วอาจจะพบกับเจอกับชาวต่างชาติต่างภาษานะครับที่เข้ามานะอาจจะพบกันในแอปนะครับแอปออนไลน์เดทออนไลน์เพราะฉะนั้นต้องสังเกตดูดีๆต้องสแกนดูดีๆนะครับ เพราะไม่ฉะนั้นจะเสียหายได้ในภายหลังครับสำหรับคนที่มีคู่นะครับคู่ของท่านอาจจะได้รับตำแหน่งขึ้นได้ปรับตำแหน่งขึ้นได้รับผิดชอบหน้าที่ใหญ่ๆยิ่งขึ้นนะครับซึ่งจะนำมาซึ่งตัวเงินและความสำเร็จและชื่อเสียงแก่คู่ของท่านนะครับคู่ของท่านก็จะเป็นคนที่ปีนี้อาจจะเป็นคนที่เด็ดขาดยิ่งขึ้นมีเหตุผลมากขึ้นตัดสินใจอะไรชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับชาวราศีมิถุนนะครับในภพของเรื่องความรักนะครับ ต้องระวังเรื่องการเดินทางสักนิดหนึ่งไพ่เดอะเดทขึ้นมาเตือนนะครับต้องระมัดระวังการขับรถขับราครับต้องระมัดระวังอุบัติเหตุและหรือต้องตรวจเช็คสภาพรถทุกครั้งนะครับก่อนจะไปไหนไกลๆนะครับก่อนจะเดินทางไกลเพราะว่า แน่นอนแหละพอมาขึ้นอย่างนี้ก็ต้องบอกต้องเตือนกันเรื่องอุบัติเหตุกันสักนิดหนึ่งหรือการขับรถเร็วนะครับการใจร้อนการประมาทจะไม่ดีนะครับแล้วก็ พอมาถึงในเรื่องความเชื่อเนี่ย วิญญาณคนตายหรือวิญญาณบรรพบุรุษเก่าแก่เนี่ยอาจจะกลับมาทวงสัญญา หรือกลับมาขอส่วนบุญให้ท่านส่งบุญส่วนกุศลไปให้นะครับสำหรับชาวราศีมิถุนเนี่ย ถือว่าช่วยกันมากนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับผม ต่อไปในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยผมว่าผมมองไพ่ใบนี้แล้วเป็น King of Cup เนี่ยผมใช้คำว่าผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างจะเอ็นดูตัวท่านชาวราศีมิถุนในปีนี้พอสมควรเลยทำอะไรไปผู้ใหญ่ก็ค่อนข้างจะไฟเขียวให้ท่านตลอดทำป้อนนู่นป้อนนี่มาผู้ใหญ่ก็จะอหอหมกตลอดเป็นจังหวะที่ดีมากนะครับที่ท่านจะทำอะไรที่เกี่ยวกับการงานหรือการจะทำอะไรที่มันเจริญขึ้นเกี่ยวกับการงานนะครับสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเพราะว่าได้การสนับสนุนเต็มที่เต็มฝ่าครับ ต่อไปในเรื่องของการงานนะครับเป็น Page of Cup ครับการงานก็ใช้คำว่าไปได้เรื่อยๆสบายๆนะครับคือมัน smooth มากนะครับเป็นน้ำเลยคือลื่นไหลไม่ว่าจะงานอะไรก็ตามที่ท่านทำเนี่ยปีนี้ค่อนข้างลื่นไหลแล้วก็ติดขัดอุปสรรคน้อยมากนะครับแล้วก็ยิ่งมีการ จะได้บริวารใหม่ๆที่เป็นลูกน้องเด็กๆเข้ามาช่วยนะครับแล้วเป็นลูกน้องที่ค่อนข้างจะเชื่อฟังคำสั่งท่านแล้วก็ค่อนข้างจะขยันขันแข็งขยันการงานและทำให้ท่านเนี่ยทำงานคล่องมือสบายใจนะครับผม ต่อไปเป็นในเรื่องของลาภะนะครับอาจจะผิดหวังเรื่องโชคลาภหรืออะไรเนี่ยสิ่งที่คิดไม่ได้เกิดขึ้นนะครับหรืออยากให้มันหวังเนี่ยสิ่งที่ท่านหวังไว้เนี่ยอาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้นะอาจจะยังไม่ได้ตามที่ท่านหวังแต่ว่ามาแน่นอนแต่คาถว่ามีแน่นอนนะครับสีถ้วยอย่าเพิ่งคิดเยอะไปนะครับอย่าเพิ่งคิดว่ามันจะไม่ได้นะครับอย่าเพิ่งคิดว่ามันเอ้ยไม่ใช่ของฉันแน่นอนไม่ใช่ของเราแน่นอนนะครับผม ต่อไปไพ่สุดท้ายนะครับเป็นไพ่ของต้องระวังนะครับอันนี้คือระวังต้องเตือนเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับการที่จะกู้ซื้อจะกู้ยืมเนี่ยก็ยังจะไม่ได้นะครับหรืออาจจะต้องเสียตังค์ซ่อมบ้านเสียตังค์ที่เกี่ยวกับค่าบ้านหรือเกี่ยวกับการรีโนเวทบ้านก็เป็นได้นะครับ Ten of Cups ขึ้นมานะครับใครจะ นายหน้าอสังหาหรือเซลล์อสังหาเนี่ยอาจจะขายยากสักนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ยังพอมีลูกค้าอยู่ครับผม โอเคก็ชาวราศีมิถุนนะครับในปีหน้า65เนี่ยผมเน้นว่าเด่นๆอาจจะเรื่องเงินเรื่องงานแล้วก็เรื่องการศึกษาอะไรใหม่ๆด้วยนะครับผมจบคำทำนายครับ